สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม วันนี้เรามาแปรรูปนะครับ เรามาแปรรูปไอ้ตัวของเตยหอมนะครับ ต้นเตยหอมที่เรานะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการจำหน่ายนะครับ เราก็จำหน่ายทั้งที่เป็นต้นนะครับ แล้วก็ใบของเขา นะครับ รวมทั้งไอ้ตัวของการแปรรูป เอาไปทำอาหาร เอาไปทำเป็นน้ำใบเตยทำขนม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราไปตาม ไฟแดงนะครับ ตามไฟแดงเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีคนขายพวงมาลัยเนี่ยเขาจะหิ้วสิ่งนี้มา นั่นก็คือไอ้เจ้าใบเตยนะครับ ใบเตยตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนของการทำ ใบเตยนะครับ อันนี้ทำเป็น ช่อกุหลาบนะครับ เป็นพวงกุหลาบไว้นะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้หน้ารถนะครับ มันจะสามารถช่วยดับกลิ่นนะครับ ภายในรถเราให้รถเราเนี่ยมีความหอมนะครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนของการ ทำนะครับ เราก็จะมีต้นใบเตยนะครับ เราก็มีต้นใบเตยนะครับ ที่เรามา อันนี้เราจะมีนะครับ เราจะมีผู้ชำนาญการ2ท่านนะครับ ครับผมขั้นตอนของการทำไอ้ตัวของช่อดอกกุหลาบ นะครับ ดอกกุหลาบก็คือ เดี๋ยวเราจะแบ่งในส่วนของที่เป็นโคนใบนะครับ ที่เราตัดออกมาจาก ต้นมันนะครับ มาประมาณสัก 3-4 นิ้วนะครับ เพื่อ พับให้มันเป็นก้านดอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ บีบให้จากก้านดอกนะครับ ให้บีบให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ค่อยๆบิดใบนะครับ บิดใบให้มันเป็นเกลียวนะครับ โดยเน้นนะครับ โดยเน้นก้าน ด้านบนของใบเนี่ยให้มันอยู่ด้านบน เพราะว่า ความสวยงามของมันเนี่ยมันจะเพิ่มความเงา ดอกที่เราพับเป็นกลีบกุหลาบเนี่ยมันจะดูเงาแล้วก็ดูเขียวสวยนะครับ มันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การบิดนะครับ ก็บิดพยายามบิดนะครับ พยายามบิดให้มันเป็นรอบๆ เพื่อให้มันเป็นกลีบนะครับ เพื่อให้มันกลีบ ช่อดอกของมันนะครับ ช่อดอกของมัน แล้วก็อันอาจจะมีด้านบน ใบด้านล่างนะครับ ที่เป็นด้านๆเนี่ย ขึ้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่เป็นไรก็โอเคนะครับ แล้วเราก็บิดบิดไปจนมันสิ้นสุดปลายใบนะครับ สิ้นสุดปลายใบ ซึ่งก็จะมีอยู่2ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะทิ้ง ยอดเอาไว้เพื่อเวลาเราไปจับเป็นช่อแล้วเนี่ย เราก็จะมีใบสวยๆที่โผล่ขึ้นมากับอีกอันหนึ่งเราเอาไปเก็บ พันตรงโคนใบนะครับเนี่ยเริ่มพันที่ตรงโคนใบเพื่อทำให้ไอตัวของ ดอกกุหลาบที่เรามัดนะครับมันแน่นหน่อยหนึ่งนะครับมันแน่นขึ้นมา แล้วเราจะทิ้งใบไว้อันนี้นะครับเราทิ้งใบไว้เดี๋ยวเวลาเราไปจับช่อเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ ใบที่เขาไปจัดช่อ ดอกไม้นะครับใบที่ไปจัดช่อดอกไม้ แล้วก็ตัวช่วยของเราอีกอันนึงก็คือแม็กนะครับเราก็จะแม็กไอตัวของดอกกุหลาบให้มันแน่นขึ้นไปโอเคครับผมก็ขั้นตอนของการทำทับดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำเป็นไอตัวของ ไอตัวสายนะครับที่ไว้สำหรับแขวนนะครับ ถ้าใครเคยถักเปียนะครับก็เอาใบเตยมา ทั้งใบอะครับแล้วก็มาแบ่งเป็น3ส่วนนะครับแล้วก็ ถักเป็นรูปทรงเปียได้เลยครับ สับเป็นรูปทรงเปียนะครับเดี๋ยวเราจะทำไอ้ตัวเนี้ยเป็นสายสำหรับแฝนในกรณีที่ เราเอาไปนะครับแฝนไว้ที่ตรงหน้ารถคล้ายๆกับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยดอกมะลิดอกดาวเรืองที่เราเอาไป ไว้ตรงหน้ารถนะครับตรงกระจกอ่ะมันก็ จะแขวนได้พอดีนะครับจะแขวนช่อไอ้ตัวของ ใบเตยได้พอดี ครับผมตอนนี้เราก็จะได้ไอ้ตัวของ สายสำหรับ คล้องไอ้ตัวของ พวงดอกกุหลาบของเราเรียบร้อยแล้วนะครับดอกกุหลาบใบเตยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำเป็นลักษณะของสายเอาไว้แขวนกับกระจกนะครับกระจกหน้ารถ โอเคครับผมโอเคครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามา ทำเป็นช่อนะครับ หลังจากที่เราพับดอกกุหลาบแล้วอันนี้เราก็จะใช้แค่5ดอกพอนะครับ5ดอกก็จะเป็นช่อเล็กๆนะครับช่อเล็กๆนะครับก็เอามาจัดตาม ความต้องการเลยครับตามความสวยงามเลยครับถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็จัดอันนี้ น้องเขาจะจัดแบบ ให้ดูแบบพุ่ม5ดอกพอดีไว้ตรงกลางแล้วก็ด้านข้าง4ดอกนะครับมันก็จะได้เป็นช่อเล็กๆหลังจากที่เราจัดดอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทำเป็น ใบเติมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเอาใบเตยนะครับ1ใบนะครับมารัดตรงโคนมันนะครับ ก็คือแก้พันรอบๆนะครับพันรอบๆพันรอบๆนะครับพันตรงด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ยพันรอบๆตรงโคนมันนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดให้มันดูเรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดให้มันดูเรียบร้อย แล้วเราก็เอาสายนะครับ สายที่คล้องอะครับ เอามาเทียบนะครับ เอามาเทียบแล้วก็เดี๋ยว เราจะจัดให้มัน พอดีนะครับ มันสามารถที่จะแฝนได้มีพื้นที่สำหรับแฝนได้ก็โอเคละ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จกันครับ
ครับผม
มาดูผลสำเร็จนะครับสำหรับการพับกลีบดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ทำเป็นช่อให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ เราจัดการทำเป็นช่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือมีสายสะพายพร้อมแขวนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ารูปทรงมันจะสวยไหมนะครับ อันนี้โอเคไหมครับ ก็ด้านล่างเราก็ จะใช้แม็กนะครับ เดี๋ยวเราใช้ยางรัดอีกทีหนึ่งแต่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ช่อดอกกุหลาบนะครับ ใบเตยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับ เกษตรกรที่ พอมีเวลานะครับ ก็สามารถที่จะ มาเพิ่มมูลค่าจากใบเตยของเราที่ขายโลละ 10 บาทนะครับ มาพับเป็นช่อดอกกุหลาบ ถ้า 5 ดอกเนี่ยขาย 20 บาทได้นะครับ ถ้ามากกว่า 5 ดอกเป็นช่อใหญ่ ๆ อย่างนี้เนี่ยก็ 30 บาทได้ นะครับ
ครับผมอันนี้ก็เขาก็จะพอดีกับ ไอ้ตัวของ กระจก ด้านหลังก็มีที่ห้อยเรียบร้อย อันนี้คือ สามารถที่จะเอาไว้นะครับ เพื่อดับกลิ่นนะครับในรถด้วยนะครับ เพราะเวลาเตยหอมเนี่ย เวลาที่เขา อยู่ในรถแล้วเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ ในรถของเราก็จะ มีกลิ่นหอมใบเตยครับ
ถ้าเห็นสินค้าเกษตรนะครับที่เป็น ดอกกุหลาบใบเตยนะครับ ก็อุดหนุนกันด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่องสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ